สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมในตอนที่แล้วโอโรจิคาซึมิฝึกฝนท่าไม้ตายใหม่จนเสร็จสมบูรณ์และก็กำลังจะเข้าต่อสู้กับพิคเคิลตอนที่124มีชื่อตอนว่าผู้นำหนุ่มก็มีคำบรรยายว่าหมัดตรงระดับกลางถ้าเพิ่งเข้าโรงฝึกในโรงฝึกคาราเต้แล้วก็คงเป็นท่าแรกที่ต้องฝึกเพราะเป็นท่าพื้นฐานในโรงฝึกคาราเต้ญี่ปุ่นจนเป็นมากกว่าท่าวิชาแล้วแต่กลายเป็นสัญลักษณ์และบัดนี้สัญลักษณ์นั้นถูกแสดงออกมาด้วยคน 55,000 คนให้กับคาซึมิรวมมีผู้ฝึกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 55,000 คนพวกเราต้องมาให้กำลังใจเจ้าสำนักหนุ่มโดยมารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงที่โตเกียวโดมนี้ตั้งแต่ยังไม่สว่างคนทั้ง 55,000 คนเปลี่ยนเป็นแรงกระตุ้นมหาศาลจนไม่เว้นช่วงว่างให้ถอนหายใจแม้แต่ครั้งเดียวจำนวนคน 55,000 คนเนี่ยก็ได้ปล่อยหมัดระดับกลางลำตัวแล้วก็ร้องเฮออกมาภายใต้การให้สัญญาณของสุเอโดอาซึชิทุกคนทำอย่างพร้อมเพรียงกันเค้นเอาความฮึกเหิมออกมาจากข้างในเต็มที่เพื่อเจ้าสำนักผู้ไม่แพ้เลสึก็ทำคากุไคโอก็ทำความคาดหวังที่มากมายเหลือเกินนี้ทำให้ผู้นำหนุ่มในตอนนี้พร้อมที่จะตอบสนองอย่างเต็มที่แล้วผู้ให้สัญญาณปล่อยในแต่ละหมัดก็ได้ส่งสัญญาณให้หยุดและทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ประตูคาซึมิก็ได้คิดหัวว่าอยู่ใช่ไหมตรงนั้นรีบออกมาซะซึ่งพิคเคิลก็ได้โผล่ออกมาพิคเคิลที่โผล่ออกมาเหมือนว่ากำลังจะตะปบคาซึมิคาซึมิก็รัวหมัดต่อยไปที่พิคเคิลจำนวน5หมัดตอนที่125มีชื่อตอนว่าประวัติศาสตร์ปะทะกาลเวลาหมัดทั้ง5ที่คาซึมิต่อยออกไปนั้นก็มีโดนลิ้นโดนยอดอกโดนลิ้นปี่โดนโคนขาและโดนหน้าขาลูกศิษย์ของสำนักชินชินไคเนี่ยก็ถึงกับเฮกันเลยทีเดียวพร้อมกับคุยกันว่าซัดเข้าจุดอ่อนติดๆกัน5จุดเลยแต่พิคเคิลก็ยังไม่ล้มลงพร้อมกับจะกำลังตะปบคาซึมิอีกครั้งหนึ่งคาซึมิก็ได้เตะไปที่กลางหว่างขาของพิคเคิลพวกลูกศิษย์ก็วิจารณ์ว่าโดนเข้าแล้วจุดยุทธศาสตร์ในขณะที่พิคเคิลกำลังงอตัวกุมไข่อยู่นั้นคาซึมิก็ได้เข่าลอยไปที่ใต้คางของพิคเคิลก็ทำให้พิคเคิลนั้นเงยหน้าขึ้นเลยทีเดียวโตกุงาวะที่ชมอยู่ข้างสนามก็ได้กล่าวว่าเก่งมากโอโรจิคาซึมิเก่งขนาดนั้นเลยหรือ baki ก็ตอบว่าไม่ใช่ยังเก่งคนละชั้นครับและพิคเคิลก็ได้เริ่มยิ้มออกมาเลสึที่ชมอยู่ก็ได้คิดว่าโจมตีได้เหมาะสมถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วก็ป่านนี้คงไม่มีสติแล้วแต่คู่ต่อสู้คือพิคเคิลผู้เก่งที่สุดในยุคไดโนเสาร์ความสามารถที่ร่างกายมีเอามาเปรียบเทียบกับคนยุคปัจจุบันไม่ได้พิคเคิลก็ได้พุ่งเข้ามาคาซึมิก็คิดว่าเข้ามาเตะซึ่งหน้าแบบไม่มีการหลอกลวงคาซึมิก็กระทำเหมือนกับเลสึคือไม่ยอมหลบแต่ก็ป้องกันการโจมตีของพิคเคิลไว้คาซึมิที่โดนเตะนั้นก็กระเด็นลอยออกไปก็มีคำบรรยายว่าเวลานี้ในสนามเปลี่ยนเป็นเงียบกริบการเตะใส่คนอื่นเป็นเรื่องปกติประจำวันของพวกเขานักคาราเต้รู้ดีถึงระยะปลิวกระเด็นจากท่าเตะด้วยสามัญสำนึกแต่ระยะปลิวกระเด็นของคาซึมิอยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกเขาอย่างสิ้นเชิงคาซึมิที่โดนเตะลอยขึ้นไปนั้นก็กระเด็นลงมาอยู่กับพื้นคาซึมิที่อยู่กับพื้นนั้นก็ได้ครุ่นคิดว่าอย่างกับรถถัง ป้องกันได้ทันแต่ก็ยังบาดเจ็บขนาดนี้ร่างกายที่ลุกขึ้นยืนได้พ่อแม่ให้กำเนิดมอบให้มาถ้าวิชาที่ยืนหยัดได้พ่อโอโรจิดอปโปเป็นคนมอบให้ฉันลุกขึ้นยืนได้เพราะแม่นาซึเอะช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่4คนผมอยากขอบคุณจริงๆในเวลานี้รอยยิ้มหายไปจากสีหน้าของพิคเคิลคาซึมิเปลี่ยนระดับจากคู่เล่นสนุกเป็นเหยื่อแล้วตอนที่126มีชื่อตอนว่าเขี้ยวมหึมาห่างไกลแสนไกลบนแผ่นดินของเขาที่ไกลโพ้นเฉพาะศัตรูที่แข็งแกร่งเพียงศัตรูที่เก่งกาจเท่านั้นเขาจึงกินเพราะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งกฎของผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอนั่นเป็นกฎที่พระเจ้ากำหนดมาโดยตลอดไม่มีข้อยกเว้นกับใครทั้งนั้นเหยื่อคือผู้แข็งแกร่งที่ถูกจู่โจมมาเท่านั้นนั่นเป็นกติกาเพียงอย่างเดียวท่ามกลางความไม่มีกฎเป็นศักดิ์ศรีเล็กๆและตอนนี้ก็เหมือนกับในตอนนั้นมีศัตรูแข็งแกร่งปรากฏออกมาทำให้ต้องตั้งท่าแบบเดียวกันหมดเวลาล้อเล่นแล้วเพศผู้ตัวเล็กๆนี้ทั้งรูปร่างและขนาดตอนนี้หันเขี้ยวมหึมาเข้าหาแล้วแม้ไม่ขยับให้เห็นแม้แต่นิดเดียวแต่ก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันทันทีแม้ดูอ่อนแอและสุภาพแต่พอเผลอก็พ่นของเหลวอันตรายใส่มิหนำซ้ำแม้มีขนาดเล็กๆอย่างนี้แต่พลังต่อสู้นั้นโตกุงาวะก็กล่าวว่าบากิดูสิการตั้งท่าของพิคเคิลนั้นบากิก็กล่าวว่าเหมือนเปียบเลยกับของฮันมะยูจิโร่ไม่สิยิ่งกว่าอีกบากิก็ได้คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณคาซึมิดูมีความอ่อนช้อยได้ถึงขนาดนี้เลสึก็กล่าวว่าอาจารย์ผู้เฒ่าคิดว่าไงจะชี้ขาดกันแล้วไหมครับสถานการณ์ต่อสู้จนถึงตอนนี้ท่านเห็นพิคเคิลเป็นยังไงบ้างครับคากุไคโอก็กล่าวว่าถ้าเปลี่ยนกันได้แล้วก็พวกลูกศิษย์ก็กล่าวว่าเจ้าสำนักก้าวออกไปข้างหน้าแล้วส่วนคากุไคโอก็กล่าวต่อว่าฉันอยากทำให้หัวใจหยุดเต้นอย่างไม่ลังเลใจตอนนี้แหละก็เป็นฉากที่พิคเคิลโจมตีมาที่คาซึมิแต่คาซึมินั้นสามารถหลบได้และก็โจมตีไปที่บริเวณลำตัวของพิคเคิลดังตูมส่วนทางด้านของพิคเคิลมีคำบรรยายว่าขนาดนี้ภาพในสมองของพิคเคิลมองเห็นเป็นหางทรงพลังของทีเล็กศัตรูคู่ปรับฟาดมาตอนที่127มีชื่อตอนว่าล่าในหน้าที่1ก็จะเป็นหน้าที่คาซึมิและพิคเคิลอ้าปากการโจมตีของคาซึมินั้นทำให้เกิดคลื่นโซนิกบูมขนาดใหญ่เป็นวงกว้างแผ่ออกไปในลักษณะวงกลมทำให้คนที่นั่งชมอยู่บางคนถึงก็ต้องเอามือปิดหูกันเลยทีเดียวเชียวเทระดะก็ได้คิดหัวว่านั่นมันและก็คิดถึงคำพูดของคาซึมิที่พูดไว้ว่าถ้าสุดวิเศษฉันฝึกสำเร็จแล้วจนได้การโจมตีของคาซึมินั้นก็ทำให้เลสึไคโอถึงกับตะลึงในฉากถัดมาก็จะเป็นภาพที่คาซึมิชักมือกลับมาและก็จะถ่ายไปที่บริเวณขาของพิคเคิลก็จะเห็นว่าพิคเคิลนั้นเข่าทรุดถึงกับล้มลงจากการโดนโจมตีของคาซึมิตัดฉากมาที่ด้านนอกของโตเกียวโดมก็มีเสียงดังลั่นออกมาคำว่าชัยโยเฮ้เฮ้ ผู้คนที่อยู่ในสำนักชินชินไคก็ต่างพากันดีใจกันใหญ่บางคนก็กล่าวว่าสำเร็จแล้วและก็มีคำบรรยายว่าพิคเคิลมีชีวิตอยู่มา190ล้านปีเพิ่งเป็นครั้งแรกที่เกิดความรู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่เคยเจอมาก่อนตรงส่วนท้องเหมือนมีความหนักหน่วงของหางทีเล็กฟาดเข้าใส่ตรงกระเพาะอาหารของตัวเองอย่างจังแตกต่างกับการจู่โจมไหนๆที่เคยเจอมาในอดีตเป็นอาวุธการโจมตีที่พวกสัตว์ดึกดำบรรพ์แบบนั้นไม่มีพิคเคิลก็ได้นั่งงอตัวอยู่กับพื้นคาซึมิก็คิดว่าเป็นไปอย่างที่คิดต่อให้เป็นพิคเคิลถ้าโดนหมัดความเร็วเหนือเสียงเข้าไปอย่างจังๆก็ต้องล้มและอีกอย่างถ้าต่อยหมัดตรงด้วยความเร็วเหนือเสียงแล้วก็หมัดก็ต้องพังไปด้วยคนที่นั่งชมเนี่ยก็กล่าวว่าหือหมัดและก็มีคำบรรยายว่าเป็นการน็อกดาวน์พิคเคิลที่ไม่เคยมีใครทำได้ในอดีตแต่ต้องแลกด้วยกำปั้นที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของคาราเต้ในฉากถัดมาพิคเคิลกำลังลุกขึ้นก็มีคำบรรยายว่าแต่นักรบก็ปลาบปลื้มยินดีร่างกายที่ได้สัมผัสกับความเร็วเหนือเสียงพิคเคิลที่ลุกขึ้นยืนก็วิ่งเข้าหาคาซึมิคาซึมิก็โจมตีด้วยท่าความเร็วเหนือเสียงโดยเตะไปที่บริเวณใบหน้าของพิคเคิลก็มีคำบรรยายว่าทำให้ทุกท่าที่ใช้ออกมาในตอนนี้เป็นกระบวนท่าใหม่ล่าสุดทั้งนั้นพิคเคิลที่โดนเตะนั้นก็เซไปทางด้านข้างในขณะที่พิคเคิลเซอยู่นั้นคาซึมิก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งโจมตีไปที่บริเวณใบหน้าของพิคเคิลก็มีคำบรรยายว่าฤดูร้อนวัย 21 ปีของนักคาราเต้โอโรจิคาซึมิเป็นช่วงเวลาที่ร้อนแรงตอนที่ 128 มีชื่อตอนว่ากำแพงอากาศใช้เวลานับหมื่นวันทำให้ความรู้และทักษะของคนรุ่นก่อนที่สะสมพอกพูนมาลุดหน้าอย่างรวดเร็วด้วยฝีมือของอัจฉริยะโอโรจิคาซึมิท่าสะบัดเตะถูกเพิ่มความเร็วด้วยข้อต่อมากมายนับไม่ถ้วนที่เกิดจากจินตนาการเพิ่มความเร็วขึ้นจนข้ามกำแพงเสียงไปแล้วฝ่ามือดาบที่ใช้ออกไปก็ถูกเพิ่มความเร็วด้วยเทคนิคแบบเดียวกันเพิ่มความเร็วนั้นจนเร็วเหนือเสียงพลังทำลายนั้นมหาศาลเหนือคำบรรยายพลังยุคดึกดำบรรพ์ก็ต้องยอมแพ้ต่อความเร็วเหนือเสียงก็จะเป็นฉากที่พิคเคิลนอนคว่ำหน้าลงอยู่พื้นในโตเกียวโดมก็เกิดเสียงเฮขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกลูกศิษย์ก็ต่างพาคุยกันว่าโอ้ได้ผลแล้วได้ผลชนะขาดลอยสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วแน่ๆคากุก็พูดขึ้นมาว่าทำได้แล้วโตกุงาวะก็กล่าวว่าบากิหรือว่านี่มันคาซึมิจะชนะซะแล้วในฉากถัดมาก็มีคำบรรยายว่าแต่ปัญหาคือใช่แล้วความเร็วเหนือเสียงนั้นก็ทำให้ก็จะเห็นว่ามือทั้งสองข้างของคาซึมิและเท้าข้างหนึ่งที่ใช้โจมตีพิคเคิลก็ได้เละไปแล้วบากิก็พูดว่าถ้าหากไม่ยอมเสียสละขนาดนั้นก็ไม่มีทางทำให้พิคเคิลล้มลงได้โตกุงาวะก็กล่าวว่าหมัดของคาซึมิร่างกายของพิคเคิลทำด้วยเหล็กกล้าหรือไงศาสตราจารย์เพนก็กล่าวว่าไม่ใช่เป็นเพราะร่างกายของพิคเคิลโตกุงาวะกล่าวว่าคุณเพนศาสตราจารย์เพนก็กล่าวต่อกำแพงอากาศเป็นเพราะกำแพงเสียงอย่างเช่นเครื่องบินที่เพิ่มความเร็วขึ้นก็ต้องย่อมยอมรับแรงต้านทานของอากาศในขณะที่พุ่งไปข้างหน้ายิ่งเร็วเท่าไหร่แรงต้านทานก็ยิ่งมากเท่านั้นในช่วงพริบตาที่ความเร็วเพิ่มขึ้นเกิน 1,225 กิโลเมตรก็จะทำลายกำแพงอากาศความเร็วเสียงปรากฏการณ์นี้เรียกว่าโซนิกบูมสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าและถ่ายรูปได้ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาวัตถุจะต้องรับแรงต้านทานในขณะที่กำแพงเสียงนั้นตัวอย่างที่น่าสลดใจก็มีในรายงานมากมายขนาดเครื่องบินที่ทำด้วยโลหะยังทนไม่ได้ศาสตราจารย์เพนก็ได้ใช้นิ้วหมุนเป็นวงกลมและก็กล่าวว่าแบบนี้อากาศที่เราคิดว่าไม่มีแรงต้านทานอะไรเลยแต่เมื่อมือเท้าของเขามีความเร็วมากกว่า 1,225 กิโลก็ย่อมต้องรับแรงต้านทานที่รุนแรงโตกุงอาวะก็กล่าวว่าขนาดนั้นเลยหรือกำแพงอากาศบากิก็ได้คิดว่ายอมสละมือสองข้างกับขาซ้ายจนในที่สุดก็มีความได้เปรียบแล้วในฉากนี้ก็เห็นว่าคาซึมิเนี่ยก็ได้ล้มลงอยู่ในท่าคุกเข่าเหมือนกันและก็มีคำบรรยายว่าแต่ว่าเจ้านั่นฟื้นตัวแล้วรอยยิ้มของเจ้านั่นกลับคืนมาแล้ว